แรกในวันอาทิตย์นะครับอาร์มี่เล่นที่สนามกองทัพบกพบกับ Chiangrai United บอติจะสวนบ้างอาบอลของทางอาร์มี่วางทิ้งมาให้กับทางไคลาโนะ จุลจักรไม่พ้นไม่พ้นอย่างนี้โอ้โห
โอ้โหโดนแปรสวนแต่ว่ายังดีที่ บอลโด่งข้ามคานไปนะครับ โอ้โห
ไม่ได้ช่องถือว่ารุ่งรัตน์ฝ่าแล้วฝากสวนขึ้นวันนี้ให้กับอาทิตย์เสาสองรอแล้ว ล็อกหลอกในหนึ่งแล้วบรรจงมาที่เสาแรกให้กับรุ่งรัตน์รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกโอ้หนึ่งศูนย์ครับโดยอานนท์สังสะน้อย
โอ้โหลูกนี้นี่ ต้อง ให้เครดิตกับรุ่งรัตน์ด้วยครับ
ให้ลายหลังตึงเลยครับ
นี่อาทิตย์ล็อกโอ้โหล็อกจนจ่าเย็นนี่ <laughs> หงายไปเลยครับแล้วรุ่งรัตน์ครับแล้ว ไม่มีใครคุมครับมัวแต่มองรุ่งรัตน์กันหมดนะครับ
ครับ
อพอปาดมาได้อานนท์ก็ ชาร์จจ่อๆไม่เหลือแล้ว
เอาลุยมามีไปต่อได้ซ้ายซ้ายมันไม่ค่อยมีช่องเท่าไหร่แต่ก็ตีเสมอได้ครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
จ่าเย็นครับมงคลทศไกร
อย่านะอย่า
โอ้ จังหวะเริ่มจากปติให้ไปแล้วก็เลาะตัดเข้ากลางไปเลยนะครับ สหรัฐนี่เตะเอาไม่อยู่ครับแล้วนิดเดียวครับ นี่เลยครับโอ้โห ได้หวด แบบ เต็มวงไปแล้วครับบอลตกพื้นก่อนด้วยนะครับมุมดิกเลย เสียบเสาแรกเข้าไปครับ
ก็แก้คืนทัน อ่ามาอีกแล้วที่เป็นทศวรรษบ้างโอ้โห
โอ้โหรัวเลยครับ สองลูกรวดครับโอ้โหนาทีเดียวนี่ จากตามหลังครับกลับมาเป็นฝ่ายนำครับอาร์มี่เกมนี้
นี้ได้
บอตติสกิดมาแล้วอ๋อเฟอร์นันโดเคลียร์ไม่ขาดครับ จังหวะเอาทางปืนของทศวรรษครับมีเวลาจับก่อนจังหวะหนึ่งเลยนะครับแล้วโอ้โหยิงแบบ ตะบันเต็มข้อบอลสายติดไซด์ครับแล้ว เสียบมุมอย่างสวยงาม
คือเป็นลูกเก่งของทศวรรษ ก็ โตอาครับใครข้างหลังเนื้อโตมาแต่เลือกบอติ มาขวาโอ้มีพื้นที่ของทศวรรษให้มาอนุวัฒน์
โอ้โห ดูครับ ลูกยิงจากแถวบริเวณหน้าหัวกระโหลกนี่แต่ละลูกครับ ได้ครับแล้วก็ โมโหเพื่อนร่วมทีมเลยครับ
เป็น
ตัวบล็อกไม่ค่อยมีให้
เป็นการเข้าทำที่เรียกรอยยิ้มมองหาตัวขยับย้อนไปซ้ายมีธนากรขยับฉีกพื้นที่ได้อาครับแถวสองเนี่ยมีแล้ว ธนากร หาให้มาที่เอเนโตเอเนโตปัดเสาแรกเลยมาเสาสองให้มงคล
โอ้โห
โอ้
พื้นที่ทำการเลยครับของจ่าเย็น วันนี้สองประตูแล้วครับมงคลทศไกร
เอา ทบต้นทบดอกเลยครับ
ใช่เกมรุกอาร์มี่วันนี้เครื่องร้อนครับ โอ้โหง่ายๆเลยนะครับเปิดมาพื้นที่ว่าง
ทั้งเสาสองเสาเลยนะครับ
ครับ
เสาแรกถ้ามีตัวมาก็สามารถที่จะชาร์จได้ พอเสาแรกไม่มาแต่เสาสองมงคลอยู่
เปิดมากลางประตูได้เช็ดลูกนี้โอ้โหเข้ากรอบแล้วด้วยครับ ผ่านผู้รักษาประตูไปแล้วแต่มีอาทิตย์สุนทรพิษครับ อืมยืน ดูครับจังหวะโฉบโมงของใคร ไปมา สามสอง เมื่อไหร่ก็สนุกแน่นอนนะครับ วางไปเสาไกลออกมาทุบไม่ได้ฮัสซันซันนี่ แถวสองจับได้แล้วยิงสวนลูกนี้บอลฉลับยังหลุดกรอบครับ ลูกยิง แถวสองของสหรัฐกัญญโรจน์
เข้าไปใน อนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์โอ้เฟร์นันโดโอ้โหเกือบไปแล้ว
โอ้ โหส้มหล่นใส่บอตติเลยครับเฟอร์นันโดสกัดลูกนี้เหมือนไปหยุดตั้งให้บอตของทางเชียงรายนี่วัยรุ่นทั้งนั้นอ้าว
โอ้โหบอติบอติมาหลุดเดี่ยวมาแล้วสี่หนึ่งเลยครับโอ้โห
โอ้โหขาดลอยเลยครับ ราเฟลบอตติ โอ้โหหลุดมาอีท่าไหนครับเนี่ยเดียวเลย แล้วเดี๋ยวครับ คิดมาแล้วครับขอ ฉลองประตูหน่อย
อ๋อให้กับ
อื
แฟน
ม โอ้ ก็เป็นภาพที่น่ารักไปอีกแบบ
น่ารักมากครับ
ครับ
ครับ ให้เสื้อแก่แฟนนะครับ
อืม
ทางบอตติ
โอ้พิเศษสุด
เราก็ลืมตามมองว่ามือตระกูลเสื้อที่มาจังหวะนี้ก่อนครับ
โอ้โหคืนหลังพลาดเลยนะครับ
มามาดูว่าพอยิงได้แล้วเขา
เบียดกับยุทธจักรไปแล้วเอาชนะได้ครับ ยิงติดอินทรัตน์นิดนึงแต่เอาไม่อยู่ครับ
ดูว่าวิ่งมาจริงๆด้วย
ใช่ อืม
โอ้ใส่สองตัวเพื่อการนี้เลยครับโอ้น่ารักมากโดยบอตติอ่าครับมีหน้ากระดานอย่างนี้ไหลไหลให้กับมามีทอมาเป็นเอกสถาสอดมาครับโอ้โห
ครับ โอ้โห ห้าต่อหนึ่งครับเอกสถา บอลทะลุผ่านหน้าไปเฉยๆเลยครับแล้วเอกสถาที่เติมขึ้นมาก็ มาเจอบอลพอดีครับ
แล้วก็จบเกมเป็นว่าอาร์มี่ ก็ทำได้ตามเป้าแล้วครับ
ถล่มเอาชนะ Chiangrai United ไป ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ มงคลทศไกรสองลูกครับทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรราฟาเอลบอตติแล้วก็เอกสถาธัญกรรมอีกคนละประตูนะครับส่วนเชียงรายได้ลูกเดียวจากอานนท์ครับเป็นลูกขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ด้วยแต่สุดท้ายก็ต้องมือเปล่ากลับไปครับทีมกวางซ่งมหาภัย
เอาละครับแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดี